ณ อนุสรณ์สถานบางนางแท่น โรงทานหลวงปู่สด แอดมินเจ้น้อยนำบุญจากการต้อนรับพระธรรมยาตราเข้าสู่ปีที่ 13 มาฝากคณะกัลยาณมิตรทั่วประเทศทั่วโลก จงมีส่วนร่วมในการสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันนะ ณ ขณะนี้นะคะ คณะพระธรรมทายาทท่านเดินจัดแถวเพื่อเข้าร่วมสู่พิธีกรรมจุดโคมประทีป ณ อนุสรณ์สถานบางนางแท่น ท่านใดเห็นคลิปนี้จงหมดกรรมหมดเวรหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ จงหลุดพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรมวิบากมาร จงมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง จงมีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ จงมีสมบัติอจินไตย จงรวยเร็วๆ รวยแรง รวยรวด รวยอัศจรรย์ รวยสะบั้นหันแหลก รวยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข จงรวยบุญรวยบารมี ที่ท่านทุกข์ก็ขอให้ท่านพ้นทุกข์ สุขอยู่แล้วจงสุขยิ่งๆ ขึ้นกว่าเดิม เอาบุญทุกบุญมาฝากชาวโลกนะ ขอแผ่บุญ แผ่บารมี และขอนำบุญทุกบุญแผ่ไปยังลอสแอนเจลิสหรือประเทศที่ไฟไหม้ หรือไม่ว่าจะเป็นที่เขาใหญ่ที่ใดก็แล้วแต่นะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย ภัยอันตรายต่างๆ นะคะ ขอแผ่บุญแผ่บารมีไปนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียที่รุนแรงของสหรัฐอเมริกานะคะ เอาบุญทุกบุญมาฝากชาวโลก จงมีส่วนร่วมในการสร้างบุญสร้างบารมีกับโรงทานหลวงปู่สด ขอกราบอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญนะคะ ให้ได้บุญเท่ากันทุกๆบุญนะคะ Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddho dīpavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. เอาบุญทุกบุญมาฝากนะคะ ให้ได้บุญเท่ากันทุกบุญนะคะ สาธุค่ะ.